สวัสดีค่ะ เกลนะคะ ก็ จะเห็นเกลในการ recap พวกซีรีส์อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งตอนหลังๆก็เป็นแบบซีรีส์ยูริอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆแล้วก็ทำอาชีพ <laughs> ก็ไม่ได้มีอาชีพแบบดูซีรีส์แต่ก็มีอาชีพอยู่กับนักท่องเที่ยว ซึ่งก็เคยบอกไว้ในคลิปก่อนๆว่าแบบ เราไม่ค่อยรู้จักดาราไทย เพราะว่าเราทำงานเกี่ยวกับนักท่องเที่ยว เพราะฉะนั้น งานส่วนใหญ่เราก็จะอยู่กับนักท่องเที่ยวไม่ได้เปิดทีวีไม่ได้อะไรอย่างมากก็ถ่ายฟีดในโซเชียลต่างๆ อะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะ ก็เรื่องหนึ่งที่อยากจะเล่าให้ฟังก็คือ พอเห็นกันเนี่ย ทำพวก reaction พวกซีรีส์ยูริก็น่าจะเดาไม่ผิดว่าแกน่ะเป็น LGBT ซึ่ง เป็นมานานมากแล้วเป็นมาแบบว่า มีแฟนมา 18 ปีแล้ว เขาก็แก่กว่าแก รอบหนึ่งอะไรประมาณอย่างเงี้ย ก็คือเราเป็นผู้หญิงเหมือนกัน โอเค แล้วเคยมีรายการรายการหนึ่งอ่ะเขาเป็นรายการที่แบบอยู่ในช่องแบบฟรีทีวีอ่ะที่เป็นรายการที่ ถ่ายว่า คนที่มีแบบครอบครัวฝรั่งครอบครัวต่างชาติ หรือผู้หญิงไทยที่มี สามีต่างชาติ หรือว่าภรรยาต่างชาติจะเข้ามาอยู่ในเมืองไทยอะไรประมาณอย่างเงี้ย ก็จะมาถ่ายรายการกัน แล้วเขาก็ไม่ทำการบ้าน โดยที่หารู้ไม่ว่าแกไม่ได้มีสามีต่างชาติ แกมีคู่ชีวิตเป็นคนไทย เขาก็บอกว่าเขาขอมาทำรายการเนี้ย เพราะว่าเราทำ cooking class เราก็อยากจะมาทำรายการที่เกี่ยวกับแบบต่างชาติมาทำธุรกิจในเมืองไทยก็บอกว่าแบบเฮ้ยเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าเออเราไม่ได้สัมภาษณ์พี่ครับ เราจะสัมภาษณ์สามีพี่ คือบอกว่าเราอยากจะบอกนะ รายการทุกรายการที่มาถ่าย เพราะว่าจริง ๆ แล้วแบบโรงเรียนกันเนี่ย ก็มีรายการทั้งเมืองไทยแล้วก็รายการต่างประเทศนะโดยเฉพาะรายการต่างประเทศน่ะเขามาถ่ายทำบ่อยมาก แล้วก็ ต่างชาติอ่ะเขาจะ study งานมาก่อนเขาทำการบ้านมาก่อนก่อนที่จะมาแบบถ่ายเราส่งบทสัมภาษณ์มาก่อน แต่ว่าอันเนี้ยเขาติดต่อโทรมาเนี่ยรายการเนี้ย ถ้าใครรู้ก็คือเนี่ยรายการที่แบบหาสามีหรือภรรยาต่างชาติมาเราก็มาทำใช้ชีวิตอยู่ในเมืองไทย ไม่ study งานไม่ทำการบ้านเลยว่าดิฉันเป็นอะไร ดิฉันไม่มีสามี <laughs> ถ้าจะมีต้องมีกับเมียแหละไม่มีหรอกสามีอะมีแต่ภรรยา โอเค ก็มาแบ่งปันกันว่าแบบแกทำธุรกิจท่องเที่ยว แล้วแกก็ชอบเที่ยว แล้วก็ชอบดูซีรีส์อะไรก็ได้ที่มันเป็นซีรีส์ยูริหรือว่า Y หรือว่า straight ดูได้หมดขอให้ happy happy ending คลั่งรักเป็นพอ